ฝันดี
ดี
ค่ะอ่ะ เดี๋ยวเรามานับ1 ถึง 10กันนะคะ one อ้าว ใครมา
Sweet Sweet Dream
เก่
กิน
ง ยูยูค่ะ
ค่ะ
อ้าวป๊าป๊ามาก็ไม่สนใจแม่เลย
อุ้มเหรอ อุ้ม
ที่รักลูกจะนอนแล้ว
นอนลูกนอน
ปอปอมา
นอนอ่ะ เน้นอ่ะมีไหมเน้น
ปอนแล้ว จบ จบเลย แรงร่างกับแมวอยู่ดีเดียว อ้าว มันน้อยใจ น้อยใจ <laughs> ลูก
จ้าอยู่
เอา
ป๊าป๊าอยู่นี่
แม่อยู่นี่ลูก แม่อยู่นี่ ยูยู
โอ้เสียใจจังเลยอ่ะ
จูจู
เสียใจจังเลย
เอา
โอ้ ป๊าป๊าอยู่